ลืม <coughs> สวัสดีค่ะลูกค้าขาวนี่เราจะมาเปิดงานเอ่อรวม item นะคะกันหนาวเด็กนะคะไซส์ศูนย์ถึงหกปีนะจ๊ะงานป้ายเอ่อ ไอ ที นะคะ ไอ ที หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ <coughs> อันนี้เป็นงานรวมอุ่นลูกค้าขา รวมอุ่นรวมอุ่นรวมกันหนาวเด็กลูกค้าขามีทุกอย่าง อยู่ในนี้นะจ๊ะมาตัวไหนมามากน้อยรุ่นเอาจะมีขนนุ่มนะคะสเวตเตอร์นะคะไหมพรม ปุนวมแล้วแต่กระสอบว่าอันไหนมีมาเยอะน้อยนะจ๊ะลูกค้าขา ก็ประมาณนี้เป็นรวม item กันหนาวนะคะ มาแล้วจ้าใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งกดสองได้เลยนะคะตอนนี้ระบบ เอฟ บี มันไม่แจ้งเตือนนะคือมิวจะไม่เห็นหน้าจอเลยลูกค้า หน้าจอจะไม่เห็นใครนอกจากลูกค้าจะเม้นขึ้นมาค่ะ เนาะ ถ้าไม่เม้นก็คือมองไม่เห็นใครเลยนะที่รักขา ถ้าไม่อ่านแชทก็คือคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ นี่นะจ๊ะลูกค้าขาลูกสาวน่ารักมาเลยนะจ๊ะหญิงของคุณแม่กิติกานะคะชายของคุณแม่ปรูนะวิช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  วิชลูกสาวลูกสาวน่ารักน่ารักมาเลยจ้าหญิงฝั่งซ้ายชายฝั่งขวาค่ะ Uniqlo Uniqlo นะจ๊ะ Uniqlo Uniqlo สาวน้อย Uniqlo จ้ะเป็นขนนุ่มด้วยนะมีทุกอย่างเลยโปเกมอนชายจ้า น่าจะกลับด้านนะ <laughs> เฮนโรเฮนโรมาหรือยังไม่รู้ว่ากล้องไหนเป็นกล้องไหนฉันฉันไลฟ์ถูกไหมเนี่ยเธอ ไลฟ์กล้องเดียวกันหรือว่าคนละกล้องไม่รู้ชายจ้ะ ลูกสาวนะไหมพรมอันนี้ป้ายห้อยจากช็อปนะเธอคาร์เตอร์จ้า หนุ่มหล่อลูกชายแม่มาหรือยังแม่วิทย์มาหรือยังโอเคกราบที่ตักชายจ้า ไปเร็วนิดนึงนะจ้าลูกค้าขา ลูกชายลูกชายลูกชายชายหล่อมากหญิงสวยน่ารักกรุบกริบนะจ๊ะนี่ลูกสาวนะคะมีงาน ยู เอส บวกกับญี่ปุ่นนะจ๊ะหนุ่มหล่อลูกชายจ้านี่ลูกสาวแบบน่ารักน่ารักเลย เอช แอนด์ เอ็ม เนาะ น่ารักมากหนุ่มหล่อลูกชายแบบหล่อเท่ๆเลยมีตั้งแต่ไซส์ศูนย์ถึงสองเอ่อศูนย์ถึงหกปีลูกค้าขาค่าเฉลี่ยก็หนึ่งถึงห้าปีนะจ๊ะนี่ แม่วิชูมาหรือยังจ้าหญิงจ้า หญิงจ้าดูลูกค้าไม่ทันกดดูย้อนหลังเนาะหนุ่มหล่อลูกชายค่ะแกร็บแกร็บแกร็บ แกร็บแกร็บแกร็บชายหล่อจ้า ป้ายห้อยเอ็นห้อยนะจ๊ะลูกชายจ้ามีหมวกให้ใส่ด้วยนะใส่กันหนงกันหนาวกันไปนะจ๊ะชายจ้า หนุ่มหล่อลูกชาย Uniqlo หล่อๆเลยมันเนี่ย แทมเธอแหลมแทมแทม คิวนี้แหละของเธอหญิงอ่ะเธอจองหญิงไม่ใช่เหรอ หญิงเนี่ยชายจ้า คิวนี้ของเธอ กานิกาคิวนี้นะของเธอน่ะฉันเขียนไว้ไหมฉันไม่ได้เขียนหัวเหรอ ชายจ้า เธอจองหญิงถูกไหมถูกแล้วหญิงจ้า คิวนี้เราจะของเธอนะจ้าที่รักจ๋าหญิงจ้าเป็นรวม item จะมีทุกอย่างลูกค้าของกันหนาวนะจ๊ะ กันนิกาของเธอ เธออยู่ไหม <coughs> ฉันพูดชื่อผิดเหรอสวัสดีเพื่อนนิดจ้า นี่คนสวยของพี่ของเพื่อนก็มา ลูกสาวลูกสาวหญิงจ้าชายจ้า แม่ปูอยู่ไหนล่ะหญิงค่ะ หนุ่มหล่อลูกชายค่ะยูนิโคจ้า โอเค เธออย่าทำฉันงงนะฉันยิ่งงงๆอยู่ ช่วงนี้ฉันยิ่งมึนๆนิดนึงเธอ มึนกว่าเธอก็ฉันนี่แหละ อืม ดูยากดูเย็นด้วยนะอันเนี้ย มีหูมีตาลูกสาวนะหญิงจ้า หญิงจ้าหัวใจจ้าหญิงจ้า หนุ่มหล่อลูกชายไมครับไมครับ ชายจ้าเดี๋ยวรีวิวให้ก็จะสวยนะชายแต่มีไหมพรมด้วยนะ ชายจ้าชาย หยิว โย โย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  หนุ่มหล่อลูกชายจ้า ลูกสาวหญิงจ้า ชายจ้าชายจ้าหญิงน่ารักน่ารักกรุบกริบ ไหมพรมก็มีนะจ๊ะโท หญิงจ้า body หมดแล้วจ้ะเพื่อนตัวไหนเอ่ยตัวที่โพสต์หมดแล้วนะ ตัวที่โพสต์หมดแล้วจ้ะเพื่อนจ๋า ชายจ้า ตัวที่โพสต์ไปหมดแล้วนะหญิงจ้า กราบขอประทานอภัยด้วยจ้ายังไม่ได้อ่านเลยเพื่อน อืม ลูกสาวหญิงจ้า แม่ตายตัวที่มีโพสต์หมดแล้วจ้าขอบพระคุณมากมันหมดแล้วนะจ้าขอโทษด้วยจ้า นี่ลูกชายเนาะชายจ้าตัวไหนสงสัยทักท้วงก้าวนางระหว่างไลฟ์เลยนะ อันนี้หญิงแต่งโบจ้า ชายจ้าหญิงจ้า ลูกสาวลูกสาวหญิงจ้า หญิงแกร็บแกร็บเออมีไหมพรมสวยๆด้วยนะ ลูกสาวหญิงจ้า ปีกนกหญิงค่ะ หนุ่มหล่อลูกชายจ้ามิกกี้เมาส์ค่ะ ชายจ้า อืมลูกสาวหญิงจ้าน่าจะมีชุดเซ็ตนะหญิงเนี่ยใช่ไหมลองไปจับคู่นะชาย หญิงจ้า ลูกสาวแต่งระบายน่ารักน่ารักจ้า เนี่ยมีไหมพรมสวยๆด้วยแก เอช เอ็ม ด้วยนะหญิงจ้า ไหมพรมมาน่ารักดิ งานน่ารักกรุบกริบชายจ้ามีหมวกนะจ๊ะ ชายจ้า หญิงจ้าลูกสาวใส่หวาน หญิงนะจ๊ะ หญิงจ้า ชุดเกี๊ยมหมี รอมรอมรอมชายจ้ะ หญิงจ้า ปันบอบสปันบ๊อบลูกชายจ้า โอ้ยลูกสาวโอ้ยตายแล้วเธอ สามดี สี่ดี แปดดีเธอ หญิงจ้า มินนี่ สี่ดี แปดดีเธอ อู้ลูกสาวแก ตัวนี้ลูกสาวเธอน่าจะใส่ได้นะเนี่ย น่ารักเธอดูดิ น่ารักสุดๆอันเนี้ย น่ารักจริงๆ สวยมากไฮโซสุดๆเลยอะ เหมือนซื้อตัวละห้าร้อย ลูกสาว ลูกสาว หญิงจ้าไหมพรมจ้า รำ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  ชายจ้า หญิงจ้า อะไรวะ ตกใจคิดว่าอะไรผิด หญิงจ้า หญิงจ้า พาปะโทลูกชายจ้า โอ้โห ออตคอร์ดหรือเปล่าเนี่ย ยังวิ่งเลยชายหล่อจ้า ใครจะยกกระสอบมีพร้อมส่งจ้า เหลืออยู่สองสอบสุดท้ายจ้า หญิงจ้า ใครยกกระสอบมีราคาส่งให้นะ ยกกระสอบไปเปิดเองนะคะ ลูกค้าชายค่ะ อันนี้ร้านเปิดให้ซักอบรีดให้เรียบร้อยค่ะ ยกกระสอบไปเปิดเองนะลูกค้า ยกกระสอบไปเปิดเองมีราคาส่งให้ ราคาโปรโมชั่นนะคะ จาก สี่พันเก้าร้อย แล้ว สองพันเก้าร้อย ลูกค้าทักแชทเลยเหลือสองสอบสุดท้ายนะจ๊ะ ไม่เอาก็คือหมดแล้ว ลูกชายคือหล่อเลยเห็นไหม ยกกระสอบเปิดเองลูกค้ามีราคาส่งให้ ราคาโปรโมชั่นนะ ราคาเซลล์ เหลือแค่สองกระสอบสุดท้ายนะจ๊ะ ปกติราคาสี่ร้อย สี่พันเก้าร้อย ลูกค้ายกกระสอบไปเปิดเองนะ ใช่จ้ะ อันนี้เราสองพันเก้าร้อยเอง บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้ราคานี้ลูกค้า เพราะว่ามันเป็นราคาโปรโมชั่นชายจ้ะ คุมเท้าก็มีสุนนอนก็มีนะจ๊ะลูกชาย อุ้ยหมวกน่ารักอะลูกชายหล่อปะหมวกหล่อๆเลย เออ ยกกระสอบเลย หญิงจ้า มันราคาปกติไปเสิร์ชหาดูได้ สี่พันบวกจ้ะ แต่มันไม่มีแล้วนะ เหลือแค่สองกระสอบสุดท้าย ถ้าแกจะเอาแกเอาได้เลยค่ะ เอาได้เลย ไอ้นี่เอา เพราะว่ามันสีหมดแล้วจ้า หญิงจ้า เนี่ย ผ้ามันเกรดเอ ผ้าสวยสะอาดเลยจ้ะลูกค้า แต่ก็จะมีขนนุ่มด้วยบุเอ่อ อะไรนะ ขน fur ด้วย สเวตเตอร์ด้วยเนี่ย มีหลากหลายรวมกันนะเธอ อันนี้ลูกสาวเนาะ สีชมพูแก้มแดง คือใครขายไซส์จิ๋วอะเหมือนขายหญิงจิ๋วชายจิ๋วอย่างเงี้ย ก็เอากระสอบอย่างนี้ไปได้เลย ถ้าคนขายทุกอย่างอะนะ ลูกสาว ถ้าคนขายแต่ชายก็ต้องเอางานแยกไป เดทจ้า มันเป็นราคาโปรโมชั่นนะจ๊ะราคาสำหรับคนยกกระสอบไปเปิดเองลูกค้า อันนี้เราก็ซักอบรีดให้ จากราคา เอ่อ ซักอบรีดอยู่ที่หกพันเก้า อันนี้ลูกสาวนะ ราคาซักอบรีดอยู่ที่หกพันเก้านะคะ เพราะว่ากระสอบค่ากระสอบมาอยู่ที่สี่พันกว่าบาทลูกค้า อันนี้คืนกำไรให้ลูกค้าไปขายอะลูกค้าจะได้มีเงินมีทองไปขายปีใหม่กันนะคะ อืมลูกสาวแบบน่ารักนะ แต่งระบายสวยๆเลยเนาะ งานระบายสวยๆเลยลูกค้าชายจ้ะ ไหมพรมลูกชายมีหมวกให้ใส่ด้วย หญิงจ้ะ บางกระสอบมีบุนวมบางกระสอบไม่มีนะ สอบนี้ไม่มีบุนวมลูกค้า สอบที่แล้วมีบุนวม สอบนี้งงหนอบุนวมไม่มา จริงบางกระสอบมันก็มีบางกระสอบมันก็ไม่มีก็เดาไม่ได้ เดาไม่ได้เลย ใช่จ้ะค่าจะส่งปลายทางนะ อันนี้มันเป็นราคาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้า คืนกำไรให้ลูกค้าสิ้นปีนะจ๊ะ อันนี้ลูกสาวนะจ๊ะมันเป็นทรงบานทรงเอทรงบานทรงบาน กระดาษพี่ตากแก ราคาเซลล์ราคาขาดทุนเพื่อน หญิงจ้ะ อันนี้ขายราคาขาดทุนนะเพื่อน ปังบ้างก็เลยปังมากนะเพื่อน พามาโทรไหมพามาโทรชายจ้ะ หนุ่มรอลูกชาย ขายราคาเซลล์ราคาขาดทุนนะเพื่อน กระสอบมาสี่พันกว่า ขายสองพันกว่าเพื่อน ยกกระสอบไปเปิดเองได้เลยนะจ๊ะ เหลือกระสอบสุดท้ายเหลือหนึ่งถึงสองสอบแค่นั้นแหละ ไม่เหลือแล้วนะจ๊ะ ลูกสาวลูกสาว ไม่เกินสองสอบ อันนี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปซักงานเข้าเลยติดเครื่องไม่ใช่อะไร หญิงจ้า ใครชอบขายไซส์เล็กเดทนะหญิงค่ะ ใครชอบขายไซส์จิ๋วอ่ะ โตก็มีติดมาเฮ้ยลูกสาวน่ารักกว่าแก ลูกสาวแกใส่ได้ไหมเนี่ย น่ารักกรุบกริบ โอเค ทักแชทมาจ้ะ มันเป็นรวมไซส์นะ ไซส์อื่นก็จะมีติดลูกค้า กระสอบมันจะเขียนมาศูนย์ถึงหกปีจ้ะ ลูกชายหล่อ ไป search ดูได้เลยสี่พันบวกจ้ะ เพราะว่าราคามาจากโรงงานสี่พันบวกลูกค้าหญิงจ้ะ อันนี้จัดโปรโมชั่นเซลล์ได้เฉยนะจ๊ะ เราเราไม่ได้ไอ้นี่นะ เราเซลล์คืนกำไรให้ลูกค้าได้เฉยนะ ไม่ว่ากันนะลูกค้าค่ะ เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าร้านเราได้เฉยหญิงค่ะ ไม่ได้ขายตัดหน้าใครนะจ๊ะ หญิงจ้า หนุ่มหล่อลูกชายนี่มีคริสต์มาสให้ขายด้วยวะ มีเอลโม่ด้วยวะ อือหือ ดิสนีย์คาด้วย ชายใช่ใช่ขาดจามลูกชาย แม่เจ้า อันนี้ยังหล่อเลยดิลูกชาย ลูกสาวก็หวานหวานละมุนละมุนหน่อยเพื่อน หญิงหญิงคะเจอ เออรู้สึกว่าเหลือหนึ่งชุดมั้งเอาตะกร้ามาด้วยนะตะกร้าน่ะ ตะกร้ามันไม่พอเด้อ เดี๋ยวได้หิ้วใส่พื้นไปนะ ลูกสาวหญิงค่ะสีแดงแบบสดเลย ตะกร้ามันใส่ได้แค่ครึ่งคิวเองนะยังไม่พอคิวหนึ่งเลยจ้า หญิงจ้า ตะกร้าเอามาห้าตะกร้าเลยสี่ห้าตะกร้าเลยนะมันเยอะ ตัวยูลูกสาวหญิงค่ะ หญิงจ้า หญิงหญิงหญิง ห้าตะกร้าเลยหญิงจ้ะ หนุ่มรอลูกชายจ้ะ ชาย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  อืมชายเนาะ <laughs> มันเยอะสิ ได้จ้าชายจ้ะ ถ้าไม่โอนก็ค่อยปล่อยจ้า ชายหล่อจ้าจำนวนชิ้นประมาณสามร้อยตัวบวกชายจ้ะ อืม ลูกสาวหญิงแบบน่ารักเลย โหย อันนี้ได้ชุดแฟนซีด้วยมันคืออะไรวะเนี่ย ใส่ยังไงเลยเนี่ยหญิง หญิงหญิงหญิง หญิงจ้า ยูนิโคหญิงจ้าหญิงจ้ามีหมวกด้วยนะ หญิงหญิงหญิงหนุ่มหล่อลูกชาย ปลายห้อย หญิงจ้า
ผูกมีของใครไหม
ชายจ้ะฮะ
ผูกมีของใครไหม
ใครนะ
ผูกผูก
ผูกของตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
อ๋อไอ้นั่นนะตะกร้านะอยู่ในตะกร้าบอดี้อ่ะ
เขาตะกร้าเลยใช่ไหม
มีตะกร้าเดียว body น่ะ
อือฮะ
อันนั้นหญิงจิ๋วบวกเดทจิ๋วสองตะกร้า body มีตะกร้าเดียว หนุ่มรอลูกชายจ้าหญิงจ้า ชายโคตรแบบนี้เลย เฉยเฉยเฉยคิดมัดคิดมัดพอดี ชายจ้ะ โอ้โห มิกกี้เมาส์ยังสวยเลยวะ ลูกชายโคตรหล่อวะ สวัสดีเพื่อนยังหล่อ ยังหล่อยังหล่อชายค่ะโทมัสชายจ้ะ อันนี้มีหูมีตามีหมวกอะไรวะเนี่ยใส่ยังไงล่ะนี่ เขาใส่ยังไงลูกชายรองคางเหรอใส่ก็ไม่เป็นด้วยนะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น ลูกสาวลูกสาวหญิงค่ะตีตะเข็บนะจ๊ะชายจ้ะ ลูกสาวหญิงค่ะหญิงจ้า อือหือแม่เจ้า มิกกี้เฮาส์ปังเวอร์วังจ้ะลูกชาย ลูกสาวใหม่พรมแสนสวยน่ารักจ้ะ อ่าหลังจากหมดอันนี้ราคาเดิมแล้วนะ ยางเจ๊มาตอนเย็นนู่นค่ำๆนู่นแหละ ใช่ สองกระเอ่อกระสอบกระสอบทั้งหมดสองสอบนี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะ ราคาปกติแล้วนะ สี่พันเก้านะจ๊ะเพื่อน ไม่ไม่ต้องมาถามหานะจ๊ะเพื่อนจ๋า โอ้ยเจ้าหญิงแกโคตรสวยเลยว่ะ หญิงหญิงหญิง หญิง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  เฝ้าอยู่ มานั่งรีดเองเลย หนุ่มหล่อลูกชาย มาเดินมา เดินมาเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ ชายจ้ะ เดินมาเดี๋ยวนี้ มิงนี่หญิงจ้า ครอบรัวครอบรัวลูกสาวหญิงจ้า หนุ่มหล่อลูกชายค่ะใส่คริสต์มาสได้เลยนะลูกค้าไปขายคริสต์มาสได้เลยหญิงจ้ะ เอาไปขายคริสต์มาสเลยชาย ใช่ อ้าวหายไปไหนคุณตุ๊ก ชาย มาเร็วเข้ามานี่เอา <laughs> ชายจ้ะ ลูกสาวใสหวานหญิงจ้า หญิงจ้าไฮโซมากลูกสาวเนี่ย เดทเดทเดทหญิงค่ะ หญิงจ้า เก่งหล่อลูกชายจ้า อันนี้แบบน่ารักมีม่องมีม่อไปหญิงจ้ะ อืมลูก baby doll ลูกสาวแต่งระบายมาเนี่ยอันนี้แต่งโบนะมีโบอยู่ข้างหน้า baby doll ลูกสาว baby doll ลูกสาวใส่ไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนให้ใส่สีดำสีกรมสีเทาชายจ้ะ ใส่สีอื่นไม่ได้จ้ะโอ้โห พาประโทเต็มเลยนะลูกชายเนี่ย แทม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 หญิงจ้าปีกนกนะจ๊ะ อุ้ย อันนี้ผู้หญิงไหม สีเดี๋ยวนะ อันนี้แบบว่าต้องผ่านมรสุมมาแน่เลย เขาไม่ใช่ลูกชายอันนี้ผ่านมรสุมมานิดนึง คือซักก็สวยนะ ชายจ้ะผ่านมรสุมต้องพักซักก่อน ลูกสาว อืม หญิงหญิงหญิงโทรกีลูกสาวจะไหมพรมแบบน่ารักเลยนะ เป็นแบบคลุมหน้าคาร์ดิแกนหนุ่มหล่อลูกชายมีหูมีตาสามดีเลย ลูกชายลูกชายหล่อๆไหมพรมไหมพรม ปกใหญ่ปกโตหนุ่มหล่อลูกชายนะจ๊ะ ชายจ้าหญิงจ้าเป็นเปรียถักเปรียถักเปรีย
ตั้งชื่อ
อืม ชายหญิงจ้า ชายจ้ะใครจะยกกระสอบไปเปิดเองคุ้มนะโอ้ยแกร็บ อือหืออย่างใหญ่ มีตัวใหญ่ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นงานแบบกันหนาวเนาะ นุ่มแบบนุ่มอ่ะ มันเป็นงานกันหนาวตัวมันก็จะใหญ่ด้วย เนาะดูดิ อือหือมิกกี้เมาส์ ทั้งตัวเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้ลูกสาวนะ คอมันบานมากลูกค้า ขออนุญาตให้ลูกสาวนะ คอมันกว้างมากเลย คอมันแบบว่าลึกมากอะโค้งมาก อืม ลูกชายยังรอเนี่ย ยังรอ ยังรอ ลายรถลูกชายจ้า หญิงจ้า หญิงจ้า มินนี่มินใจ อืม โอ้ย ลูกชายยังหล่อเลย หญิงจ้า ชายจ้า หญิงจ้า มีทั้งเสื้อและกางเกงลูกค้า ชายจ้ะ หนุ่มหล่อลูกชาย โอ้โห การ์ตูนเต็มเลยเนาะ หญิงหญิงกระต่ายสามดี ชายจ้ะ อืม เดทลูกสาวน่ารักจ้ะ ขนแบบฟุ้งฟิ้งเนี่ย ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง อืม ชายแบบหล่อเลย อืม ลูกสาวเอลซ่า อันนี้ลูกสาวนะ โอ้ อันนี้หวานมากเลย หญิง หวานละมุนละไมกักลูกชายจ้ะ ชายหล่อจ้า เสื้อคลุมคาร์ดิแกนลูกสาวจ้า ไหมพรมคาร์ดิแกนลูกสาวจ้า อันนี้ป้ายนี่เว้ย อันนี้ป้ายจากช็อปเด้อ อันนี้ขออนุญาตไม่ซักนะ เป็นป้ายจากช็อป
มิวพวกนี้คือซักหมดใช่ไหม
อันไหน มีอรุณไม่ซักจ้ะ
มีอรุณไม่ซักนอกไม่ซัก
ใช่กับบอดี้ หญิงจิ๋ว ชายจิ๋ว เอ้ย หญิงจิ๋วรวมเดทแล้วก็ชายจิ๋วซัก โอ้ย อันนี้สีสวยจัง ฮีโร่มาอะไรนะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วลืม อืม มีหูมีตาสามดี ราคอส ราคอสนี่ลูกชาย ราครอส ราครอส ชายจ้า ไหมพรม ไหมพรม ลูกสาว ดอลลี่ ดอลโล ดอลลาร์ ดอลลาร์ โอ้โห นี่ยังหล่อหมวก ลูกชายหล่อ ชายจ้า โอ้ย ออสคอร์ด ลูกชายหล่อมาก สามดี เฮ้ย ลูกสาวน่ารักจัง มีหูมีตาสามดี นี่ลูกชายไหม โอ้ย ลูกชาย หูตาสามดี น้องหมี น้องหมี น้องหมา ลูกสาวจ้า ผ่าข้างตัวยูจ้ะ หนุ่มรอลูกชาย ใครจะเอายกกระสอบทักแชทได้เลยค่ะ ราคาส่งนะจ๊ะ เหลืออยู่สอบถึง เหลืออยู่หนึ่งถึงสองสอบเลยจ้า อืม อือหือ ไหมพรม อู้ย ตัวนี้น่ารักจุง ลูกสาวนี้ปลายบานน่ารักมากเลย ใส่ไปโรงเรียนเนาะโอ้โหลูกชายมิกกี้เมาส์โคตรหล่อเลย มิกกี้เมาส์ อือหือลูกชายมิกกี้เมาส์อีกแล้วจ้า ลูกสาวน้องกระต่ายจ้า สาวน้อยแสนสวยจ้ะลูกสาวแล้วจ้าหญิงจ้ะ โอ้โห ลูกชายการ์ตูนเต็มเลย ชายชายชายบอดี้มาทำอะไรวันนี้ ลูกสาวใส่หวานจ้าอุ้ยตัวนี้น่ารักจัง อืม น่ารักจังไหมพรมเนี่ย ไหมพรมมันน่ารักเนาะ งานก็แบบว่าน่ารักกรุบกริบ ลูกชายลูกชาย ชายจ้า ชายจ้าชายจ้าหญิงจ้า หญิงจ้า หญิงจ้าใครจะยกกระสอบแล้ว นี่ไงต่อไปจะเปิดของเจ้อยู่เนี่ยเฝ้าอยู่เจ้ อันนี้รอแอดมินเก็บผ้า ก็เลยมานั่งมุมนี้ หญิงรอแอดมินเก็บผ้าเฉย มันนั่งตรงนั้นไม่ได้ไง กระสอบต่อไปของเจ้เลย ขายหมดยังกันหนาวน่ะ หญิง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  ขายหมดยังหรือจังจ๊ะพรุ่งนี้ค่อยส่งน้องเจ้อะ กันหนาวขายหมดยังหญิงจ้า ลูกสาวคอบานป้ายชมพูจ้ะ หญิงหญิงหญิง หนุ่มหล่อลูกชายจ้ะ ชาย ชายจ้ะ น่ารักกรุบกริบขนนุ่มขนเฟอร์ลูกสาว หญิงจ้า หญิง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  ลูกสาวลูกสาวงานเพชรที่คอ อืมลูกสาวน่ารักกรุบกริบ หญิงจ้า อันนี้เสื้อคนใช่ไหมเนี่ย เสื้อคนหรือเสื้ออะไรมันเล็กจังวะ เสื้อคลุม อืมคอบัว ลูกสาว คราบัวหนุ่มหล่อลูกชายจ้ะ อือหือ ยังสวยเลยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อไอ้นี่เหรอ ทักซิโดหล่อชายจ้ะ อันนี้น่าจะมีชุดเซ็ตว่ะ ลูกชายลูกชายลูกชาย น่ารักกรุบกริบเนี่ย น่ารักตัวมันแบบเล็กๆเนาะ ตามภาษา การ์ตูนดีการ์ตูนเด่นการ์ตูนดังอันนี้ลูกชายนะจ๊ะ ลูกสาวลูกสาว ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ หญิงจ้ะ ชายหล่อจ้ะ ลายมันโปโร ชายจ้ะ ลูกสาวมีหมวกด้วยนะ ชาย อืมหนุ่มหล่อลูกชายจ้ะ อะไรนะ เสื้อตุ๊กตา อ้าวเหรอ เสื้อตุ๊กตาเหรอ มันมีด้วยใช่ไหมหญิงจ้ะ ข้าคิดว่าเสื้อไอ้นี่เสื้อคน สีชมพูใส่หวาน มันไม่ใช่เสื้อแรกเกิดใช่ไหม หญิงจ้า ลูกสาว ลูกสาวหญิงจ้ะ ข้าคิดว่าเสื้อคน เกงซับหญิง ชายจ้ะ ลูกชายนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เศษผ้าหรือเปล่า ยังถักไม่เสร็จหรือเปล่าวะเนี่ย เน็กไทยังใส่ไม่เสร็จหรือเปล่า ไหมพรม เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ เอช เอ็ม เอช เอ็ม อ้าว มีนี่ด้วย อะไรนะ ที่ผ้าคลุม หนุ่มรอลูกชาย ลูกชายจ้ะ เล็กเกิด เล็กเกิดไง เล็กเกิดเขาไม่ใส่อย่างนั้นเหรอ หนุ่มหล่อลูกชายจ้ะ เอช แอนด์ เอ็ม ลูกสาว เอช เอ็ม เอช เอ็ม ก็อาจจะใส่อย่างนั้นก็ได้นะโท อ้าวเมื่อกี้นี้ฉันเอาป้ายห้อยเอาไว้ไหนแล้ววะ หายไปไหนไม่รู้ โยนไม่ได้ไม่รู้กลัวไม่ได้กลัวไปซักก่อนไง ซักข้างป้ายก่อนเนี่ย อันนี้มันเป็นจีบปะถาแก สายจีบปะถาหรือเปล่าไม่รู้ อันเนี้ยตัวมันก็ไม่ใหญ่นะบางทีมันไซส์จิ๋วไง สามดี สี่ดี แปดดี ลูกชาย แปดดีจ้า ไม่ทันละจ้า ส่งวันนี้ไม่ทันจ้ะ ลูกค้าจะส่งไปไหนจ๊ะ สามหนึ่งหนึ่ง เอ เป็น body นะ บางทีก็ body ปนรวมบางนะ บางทีก็ body ล้วน เอาแน่นอนไม่ได้ลูกค้า แม่อภิญญา บางทีมันก็มาเป็น body ปนรวมบาง บางทีมันก็มาเป็น body ล้วน body ล้วนมีอะไรบ้าง มีทุกอย่างที่เป็นงานเด็ก มีผูก มีเว้า มีลอม มีจิปาถะ เขาเรียกว่า body ล้วนจ้ะ แต่บางทีมันก็มีเสื้อกางเกงมาด้วย ดูรีวิวไลฟ์สดก่อนก็ได้ เพราะบางกระสอบที่มิวเปิดมันก็จะเป็น body ล้วน บางกระสอบมันก็เป็น body ปนรวมบาง อันนี้เพื่อนก็งงอยู่เหมือนกัน เบบี้แปดดาวก็เหมือนกันค่ะ คือมันจะเป็นไซส์ศูนย์ถึงสองปีอ่ะ โอเค ส่งพรุ่งนี้ได้เลยจ้า โอนได้เลยลูกค้า ค่าแจ้งยอดไปเท่าไหร่ฉันลืมแล้ว ราคาแต่ละวันไม่เท่ากันเหรอเพื่อน มีราคาเซลล์ด้วยราคาปกติด้วย หญิงจ้า หญิงชายจ้า โอเคหมดแล้วนะ อัญชลีวันทาพิวาทเพื่อน